สวัสดีครับพี่น้อง เอาพ้อกันทั้งสองสาธิตเลยพี่น้องยามมื้อแลง บรรยากาศค่ำๆคือเก่า ฝนคือสิตกแต่ว่าบ่ตก เมนูนึ่งปลาพี่น้อง นี่นึ่งปลาใส่ผักหลายๆใส่บักน้ำตอกพร้อม เนี่ย ได้ไข่นี่มา ไข่เข้าพี่น้อง ปลาอิหยังก็ปลา ปลาจาระเม็ดคือเก่า นะใส่กับข้าวเหนียว สิบบาทครับโอ้ข้าวร้อนๆ ยกไว้มันร้อนซะก่อน มามาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันแซ่บๆเลย แจ่ว อื้อหือ แจ่วพริกดิบ อืม แล้วได้กินผักหลายพี่น้อง เน้นผักได้หลายไป <laughs> มักแรง กินปลานี่ต้อง มีผักหลายๆ บ้านเราแบบนี้พี่น้อง นึ่งปลาใส่ผักหลายๆ เข้าทางโลด อืม เสียงดังจักหน่อยครับ ขอโทษขออภัย เป็นเป็นปาล์ม น้องเปรมไปไสบ้างเปรม บอกน้องเปรมมาให้แหน่ ฝนทำท่ามาตกพี่น้อง นั่นมาแล้ว <laughs> ครับผมกันดก กินบ่หนึ่งปลาก็ผัก นี่ไข่เอาปอกให้ไหม
แมว
หัวปอกให้แน่ผู้ปอกไข่เป็นน่ะ ของย่างแห้งใส่ละ
คืออะไร
แต่ละมื้อแต่ละเว้นเออ ไข่กันเบิดเฮือนพี่น้อง น้องเปรมเอามาแผ่ มาตกพออย่างหนัก มันพ่อติดนั่น
ทำไมมันหนาวอ่ะ
ทุกเที่ยวเลย ส่วนมากนอนโรงพยาบาลพี่น้อง ร่างกายบ่ค่อยแข็งแรง เป็นหวัดซื่อๆก็ยังหนัก เป็นนำฉีดยาโควิดหลายคือเพิ่นว่าแม่นบ่
ตู้น้อย ข้างในมันเหลือแต่หน่วย
เอ้า เป็นได้เซาได้ครับ เป็นบ่เซาก็ กลับบ้านเก่าพู้นตั่ว สนใจหยังนำมนุษย์มานานเนาะพี่น้อง
อันนี้ เอ ไอ
มื้อใดกินแซ่บนอนหลับก็มื้อนั้นล่ะ <laughs> อยู่ดีมีแรง กินให้มันแซ่บไว้ก่อนพี่น้อง เผื่อไว้ห่ามื้อมันบ่แซ่บ
อันนี้ เอ ไอ
ว่าเมนูนี้ แซ่บคักพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ
คนมัน
นึ่งปลา
โผล่ขึ้นมาได้ไงอะ
ใส่ผักหลายหลาย
คนมันอยู่ไหน ถึงว่า เอ ไอ เอ ไอ น้ำซิง
น้ำเต้า อยากได้บักอื้อน้อยนะมาเนียน
มีอยู่
มีบ่ รสจัดมาแหน่
มันบ่แม่นบักอื้อแท้มันเป็นบักอื้อญี่ปุ่นหน่วยน้อยๆส่ำกำปั้นนี่
วะ
บ่แข็ง
บื้อแก่บ่น่ะ
บ่บักอื้อญี่ปุ่น อื้ออ่อนกินได้เบิดเปลือก
อืม
แม่นบ่แน่น่ะ
เนียนแซ่บบ่วะ
ก็มันกินได้เบิดเปลือก อ่อน
ไข่อันนี้พี่น้องลองมึงก่อนนะ
หรือว่า เคยไปเอาตีน
มันกัดคนอีหลี
ของแล้วแล้วมันเวียนหัว
ไข่เขา ลองมึงเขาคือกินแค่
ให้ว่า ว่าตัวนี้มันกินคนอีหลีมันกัดคนจับ
อืม อืมแซ่บมาก อือฮึ แซ่บอยู่ตัว
อย่ากินเด้อนั่นอย่ากินเด้อพอกินบ่ได้
อืมข้าวกิน
อืมบ่กินเด้อลูกไอขนาด สิบอกให้
อืม ลูกหนึ่งก็ยังได้
เออไปซื้อบักลำไยมาแม่นแหม
<laughs>
ไข่มันก็เซา เอาไข่มาแผ่ใส่พ่อแล้วก็
โลมา
ทั้งพ่อทั้งแม่
แม่ก็เป็น
อืม
พ่อก็เป็น
พ่อเป็นแฮ่ง บ่นอนโรงบาลบ่เซา
<laughs>
อ่ะเป็นแต่ขาดเป็น
หมอหน้ามือ
เป็นยามใดยามนั้น
ใช่ เป็นทีไม่
ตู้เย็นไม่จะมันเย็นปวด
เออ
มันลวก
มันเปื่อยเบิด เอาไว้มือเดียวก็เปื่อยมันเย็นโหดมันมาหาหมองปรับบ่ได้ ช่องล่างก็เย็นช่องเทิงก็เย็น
อืม
เย็นเกินไป
มันแซ่บขนาดปลาเนี่ย ปลาจาระเม็ดพี่น้อง
ปลาสวายเฮ็ดดินกระแนวกระแนวอยู่ อยู่ในตลาด
อืม
ตัวแบบไง ตึกมาจาก
ตัว ประมาณไหน
ถามแม่ค้าแม่ค้าบอกว่าตึกมาจากสวนสาธารณะ
ฮะ
บอกเอาไปให้อาหารปลา
นี่ปลาแกงปลา
ปลาสวายเหรอ
กินห่วงนะมะ
เนื้อไก่อยู่ชิ้นหนึ่ง
กินห่วง
อืม
อืม
ซื้อมาห้าสิบชิ้นละสิบบาท
อืม
ไก่
ว่าตัว ตาย
น้ำตาลแม่จะอยู่ไหน
มันกระปุกหน่อยๆนะ
อืม
มันหมด
เอาเอาเอา
ไหน
ในถุงก็มีถุงว่างอยู่นะมึง เห็น
ไข่เข้าอีกมั้ง
เออถุงนั่นกับน้ำตาลได้
เบิ่งไข่เข้าอีกหน่วยหนึ่ง
อ้าวทำไมไม่ใส่กระปุกไว้ดี
กระปุกไม่มี ยังไม่มีกระปุก
นี่ หน่วยหนึ่ง เดี๋ยวต่อจังมา
ๆยึดดกแบบนี้เจ้า นี่ยังปลาเด็ก
เฮ้ยข้าวพร้อม
กระปุกใช้สองอันประเด็น
อืม
เด็กมันจะกิน กินยามัน
สุดยอด
ไปอาบน้ำไปเอาน้ำหอนข้างถึง
แมวหน้ามัน
แมวแบกแมวมาหยังครับ
เออเอามาถ่ายคลิป
แม่เพิ่นซื้อบักหน้ามึง
ห้ามือ
กินได้ น้ำเต้า
สามหน่วย
อืม
สามหน่วยยี่สิบห้าบาท โอ้สามสิบหน่วยละสิบบาท
โทษ เฮ้ย เข้าท่าพี่น้องเมนูนี้แซ่บแรงกินเบิดแบบหลาย
ลูกน้ำเต้า
เออผักน้ำเต้าเบิดหน่วยหนึ่งผักแบบ ม่วนใส่ม่วนใส่เลย สุดยอด ของมักพี่น้องนึ่งปลาใส่ผักหลายๆนี่เอ้าฝากพี่ตอนน้องไว้ประมาณนี้เนาะครับ
เดี๋ยว
มักก็กดไลค์กดแชร์ ขอบคุญขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องผมกับน้องเปรมอำลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยว ของเราบ๊ายบาย
อืม